หนึ่งสอง
เหลือง
เตรียมตัวหนึ่งสองสามหยุด
ดำ
หนึ่งสองสามหยุด
เหลือง
อ่ะโอเค เริ่ม
ชมพู
โอเคเก่งมากอุ้ยได้แล้วอันนี้แหละหยุด
แดง
แดงอะไรสีอะไร
สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองอ่ะโอเคหนึ่งสองสามหยุด
ชมพู
อ่ะชมพูแล้วตรงนี้สีอะไร ตรงนี้สีอะไรหนึ่งสอง
เขียว
สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK Channel นะฮะทุกคนกลับมาแล้วทุกคนนะฮะกับการอัดคลิปนะฮะครั้งที่แล้วนะฮะทุกคนเราเป็นการอัดคลิปเรื่องสีใช่ไหมฮะทุกคนวันนี้นะเราก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสีอีกแล้วนะฮะทุกคนเราจะมีการทำตัวอักษรและสีขึ้นมานะฮะทุกคนนี่นะฮะทุกคนเราก็มีการนำสีนี้มาเรียงต่อไว้เอาไว้แบบนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำกิจกรรมนะฮะทุกคนเราก็จะให้คนที่ตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นเนี่ยให้ตอบสีของตัวอักษรนะฮะสีพื้นหลังก็คือมันคือสีฟ้าใช่ไหมส่วน คำที่เขียนก็คือคำว่าฟ้าส่วนสีของตัวอักษรคือสีชมพูวิธีเล่นก็ไม่ยากเลยก็คือให้เลือกพอบอกว่าหยุดปุ๊บ ให้ตอบทันทีภายใน1วินาทีโดยที่ไม่ต้องคิดเลยนะฮะถ้าตอบถูกก็ถือว่าสามารถทำภารกิจได้สำเร็จมาดูซิว่าคุณครูเนี่ยเขาจะทำภารกิจสำเร็จกันไหมตอนนี้เราก็จะเดินไปหาครูผู้โชคดีที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครได้เล่นกันบ้าง เจอผู้โชคดีของเราแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือเกมอันนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้นะเล่นเกมนี้พอให้กดอย่างนี้ใช่ไหม พอบอกว่านี่มันก็จะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมพอให้กดหยุดแล้วให้บอกสีของตัวอักษรว่าคือสีอะไร
โอเค
พอหยุดปุ๊บต้องตอบทันที ถ้าไม่ตอบภายใน1วินาทีแสดงว่าผิดอ่ะให้ลองดูหนึ่งรอบไหนลองดู อ่ะกดตรงนี้กดให้มันวิ่งก่อนอ่ะแล้วก็พอบอกว่าหยุดกดหยุดแล้วตอบเลยนะอันแล้ว
ชมพู
ชมพูแล้วนี่สีอะไร สีตัวหนังสือสีอะไร
ชมพู
อ่ะ หยุด
เหลือง
คิดนะคิดอ่ะ
อ๋อเหรออันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อ่ะนะหยุด
น้ำเงิน
โอเคอันหนึ่งอันที่สองเริ่มหยุด
ม่วง
อ่ะสองนะหยุด
แดง
หมดเวลา <laughs> อ่ะ หยุด
ขาว
โอเคอีกอันสุดท้าย
น้ำเงิน
โอเค
อีกหนึ่งอ่ะ
อ่ะ ไหนลองหยุดต่อเลย
เหลือดำ
อ่ะแบบนี้แล้วเมื่อกี้มีสีเหลืองแทรกมา
เหลือ
หยุด
ส้ม
แต่ว่ามันก็สีอะไร
เขียวหมดเลยอยู่
สีเหลืองนะอันแรกมาผิดเลยอันแรกมา1 2 3หยุด คิดนานเกิน <laughs> คิดนานเกินไปเอาไม่ได้
น้ำเงินอ่ะ
เตรียมตัว1 2 3หยุด
ดำ
โอเคได้แล้ว1เหลืออีก2อันกดเล่นก่อน1 2 3
เหลือง
อีก1อันดูซิว่าจะได้ถึง3อันไหม ลอง1 2 3หยุด
เจ้าน้ำเงิน
ได้ ก็จบไปสำหรับที่แรกแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปกันเลยดีกว่า นะทุกคนเจอผู้โชคดีของเราแล้วโอเค1 2 3หยุด
ชมพู
ชมพูแล้วตรงนี้สีอะไร ตรงนี้สีอะไร สีม่วง เตรียมตัว1 2 3หยุดตอบ
เหลือง
โอเคได้แล้ว1 1 2 3หยุด
ขาว
โอเคได้แล้วแล้วอีก2อัน1 2 3หยุด
ดำ
โอเคอีกอันสุดท้ายอุ้ยได้เยอะมาก1 2 3หยุด
ม่วง
ช้าหมดเวลาช้าหมดเวลา1 2 3หยุดเริ่ม
น้ำเงิน
โอเคได้1ต่อไปอัน1 2 3เริ่มหยุด
ขาว
โอเคอุ้ยเก่งมากแล้ว1 2
เขียว
เขียว สีเหลืองนะนี่สีเหลือง 1
ชมพู
โอ้ยแล้ว หยุด
ม่วง
โอเคโอ้ได้หมด3อันรอดรอดรอด1 2 3หยุดตอบเลย
เหลือง
โอเคได้1 2 3หยุด
เหลือง
1 2 3หยุด
เหลือง
โอเคเอามาดูอันต่อไป1 2 3หยุด
ขาว
โอเคเหลือกี่อันเหลือหนึ่งอัน1 2 3หยุด
เหลือง
โอ้จ๋าเก่งมาก
ฉันได้แต่เหลืองว่ะฉันจะแดงอยู่
1 2 3หยุด
ฟ้า
1 2 3เริ่ม
ฟ้า
โอเคต่อไป1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2เดี๋ยวเขากดให้1 2 3ได้ตัวตอบหยุด
ม่วง
โอเค กี่อันแล้ว
3
3แล้ว1 2 3หยุด
ม่วง
โอเค4แล้วอุ้ยจะได้เต็มแล้ว1 2 3หยุด
ขาว
โอเคโอ้เก่งมาก โอ้ได้5เลยมีคนได้เต็มแล้วก็คือทุกคนนะเก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปเดินหา ผู้โชคดีคนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอเคเจอผู้โชคดีอีกแล้วคนต่อไปนะทุกคนเช่นตัวนี้ก็คือ
เขียว
สีของมันคือ
ชมพู
สีของตัวหนังสือคือ
สีเขียว
สีของตัวหนังสือคือ
สีเหลือง
โอเคจะให้ตอบสีของตัวหนังสือแบบนี้
อ่าฮะ
1 2 3หยุด
ขาว
อ่ะ1 2 3หยุด
ส้มเอ้ย
ไม่ใช่สีอะไรสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองโอเค1 2 3หยุด
ดำ
โอเคอีกหนึ่งอัน1 2 3หยุด
สีเหลือง
โอเคให้ทั้งหมด5อันถ้าผ่าน5อันคือว่า
ไม่น่าจะได้สักอันนะเนี่ย
สำเร็จภารกิจ อ่ะกดไปเลยนั่นแหละ1 2 3หยุดตอบ
เหลือง
1 2 3หยุด
ชมพู
โอเคอ่ะได้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะต่อไปอัน1
โอ้ย
2 3หยุด
เหลือง
โอเคได้แล้ว3อุ้ยไม่ผิดเลยอ่ะกด1 2
เหลือง
โอเคอ่ะดูอ่ะได้แล้วสิอีกหนึ่งอันสุดท้ายดูซิถูกไหมหยุด
ดำ
โอเคอู้เก่งมากถูกหมดเลยเดี๋ยวไปเดินไปหาที่ต่อไปกันต่ออุ้ยสนุกมากเลยอ่ะมันเป็นเกมที่แบบต้องมีสติจริงๆนะทุกคน ให้บอกสีของตัวอักษรสีของมันคือสี
ชมพู
สีของตัวอักษรคือสี
ชมพู
สีของตัวอักษรคือสี
ดำ
โอเคแบบนี้
<laughs>
1 2 3หยุด
สีชมพู
โอเค1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2 3หยุด
เขียว
โอเค1 2 3หยุด
เขียว
เขียวเหรอเขียวหรืออะไรนี่มันตัวอักษรเขียนว่าเขียวแต่มันคือสีขาว
อะไรวะเนี่ย
มีทั้งหมด5ครั้งอย่างน้อยต้องได้3ขึ้นไป
แต่ม่วง
ยังไม่ได้บอก <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยเอาใหม่1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1ได้แล้ว1 1 2 3หยุด
แดง
แดงอะไรสีอะไร
สีเหลือง
อ๋อสีเหลือง1 2 3
ขาว
โอเคหยุด
ขาว
ขาวเอาจังหวะหยุดนะเตรียม1 2 3หยุด
ฟ้าเอ้ย
เอ้ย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 โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชมพู
โอเคหนึ่งมีต้องมีทั้งหมด5อันต้องให้ได้อย่างน้อย3
โอเค
1 2 3หยุด เริ่ม
ชมพู
โอเคเก่งมากเอ้ยได้แล้วอันนี้แหละ อ่ะ1 2 3หยุด
เขียว
โอเคอันนึกนานเป็นอ่ะให้
เขียว
1 2 3หยุด
ดำ
อ่ะให้
โอเคค่ะ
1 2หยุด
ชมพู
โอเค อันสุดท้ายขอแบบเร็วเลยนะหยุด
แดง
มันสีอะไร 1 2 3หยุดตอบ
สีฟ้า
ฟ้าใช่ฟ้าไหม สีอะไร
สีชมพู
โอเค1 2 3หยุด
สีเหลือง
1 2 3หยุด
ชมพู
1 2 3หยุด กดหยุด ตอบ
สีม่วง
ม่วงถูกไหมโอ้เก่งมาก1 2 3หยุด
สีดำ
สีดำโอ้หยุด
สีฟ้า
โอ้ ได้1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2 3หยุด
เหลือง
โอ้ยเหลืองเลย1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2 3หยุด
เหลือง
โอเค1 2 3
ชมพู
ชมพูเหรอนี่คือสีอะไร1 2หยุด
เหลือง
1 2 3หยุด
ม่วง
โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะทุกคนหลังจากที่ทดลองกันไปแล้วนะฮะทุกคนก็มีทั้งคุณครูที่ทำได้แล้วก็แบบทำไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะฮะทุกคนใครที่จะเอาลองไปปรับใช้กับนักเรียนของตัวเองหรือไปทำกิจกรรมต่างๆนะฮะก็ลองเอาไปปรับใช้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีคร่าวๆเท่านี้นะฮะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะถ้าใครที่อยากติดตามคลิปของช่องนี้อีกก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหน้าเนี่ยเราจะมีคลิปเกี่ยวกับอะไรกันอีกนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย